ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม MiNETInGCHz มาอยู่ในช่องที่กำลังเข้าเหมืองแร่กันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมก็จะไปทำทางเดินนะครับ ก็ไอ้ก้าวมันกำลังทำอยู่นะครับ ตรงอุโมงค์ ส่วนผมก็จะทำทางอ้อมนะครับ แต่ยังทำไม่เสร็จ โอเค ซึ่งทำยันเช้าเลยนะฮะ เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอะ ไป ซึ่งก่อนที่จะทำนะเดี๋ยวผมไปให้อาหารหมูก่อนอย่างแรก กิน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 กันกินกันซะกิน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 เยอะๆเลยจะได้โตไวๆ โอเคอะวัวก็ด้วย ของไก่ยังมีไหม ของไก่ก็มีนี่มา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 โอ้โหออกไข่หลายลูกเลย ขอเก็บไข่ก่อน <laughs> โอ้โหแฟนคลับลุมล้อมนะแฟนคลับลุมล้อม โอ้โห แฟนคลับลุมล้อมนะฮะตรงนี้ เฮ้ย อ้าวไอ้ก้าวกลับมาบ้านเหรอ มาทำอะไรอ่ะ
อยู่นี่
อ๋อขอบคุณ
ทั้งหมดค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอามาไปไอ้ก้าวทำทางนู้นเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอโอเค งั้นมาช่วยกูทำหน่อยแล้วกันไอ้ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเห็นไหมเห็นไหม น่ะทางนู้นน่ะทางนู้น ตรงไปหมู่บ้านเหมือนกัน ตรงนี้แหละ อ้าวไอ้ก้าวตัดสายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฮัลโหล โอ้
มันตัดสาย
เอาเหรอ
จิมก็ตัดสายเอง
อ๋อ โอเคอ่ะ ไอ้ก้าว เดี๋ยว ไอ้ก้าวมีบันไดใช่ไหมไอ้ก้าวฝากวางบันไดทีตรงเนี้ย เดี๋ยวกูจะไปเอาหินก่อน ไปเอาหินก่อน
ไปอยู่ที่บ้าน
นี่ไง เฮ้ยไม่ตีมึงไม่ได้อะ เปิดดิเออ โอเคเผาเสร็จยังโอ้โหได้แค่นี้เองอะ เฮ้ย มีไหม เก็บไว้ โอ้ของเต็มตัวแล้วเดี๋ยวไปเก็บในโกดังก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง เข้ามาในโกดังกับกูล่ะ เก็บของ อ้าวไอ้ก้าวเฮ้ยไอ้ก้าวบินได้ <laughs> อ๋อ ไอ้ก้าวไม่ได้บินโอเค เมื่อกี้ตาฝาดนะตาฝาดตาฝาดโอเค เก็บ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  เก็บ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  คุยกับหมูอยู่ โอเค พร้อมแล้ว พร้อมที่จะสร้างทางแล้ว มาเริ่มเลย
วางสอง
เป็นทางเดินที่สวยงามนะครับ อันแสน สวยงามของเรานะครับ เกือบพูดว่าหอมหวานได้ไง เป็นคำพูดติดปากของผมนะครับ อันแสนหอมหวาน ก็นะ
มันไม่วางรั้ว
อ๋อ เดี๋ยววางรั้ว เดี๋ยววางรั้วให้
วางอีก
เดี๋ยววางให้ เดี๋ยววางให้ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ ตื้อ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  ตื้อ ตื้อโอ้โห บอกเลยนะ ใครที่เข้าเซิร์ฟ ใครที่แบบว่า โหลด map เราไปเล่นนะครับผมนะ ก็ อาจจะเห็นความสวยงามแบบนี้ก็ได้นะฮะ ดูดิ เสาอากาศยังไม่เว้นอ่ะ แบบหอดูดาวยังไม่เว้นเลยกลายเป็นเสาอากาศไปแล้ว เสาดาวเทียมปะเนี่ยทำไมมันสูงอย่างนี้ โคตรสูงเลย ไป โอ้โอ ฮัลโหล อุ้ย เมื่อกี้กูเห็น Enderman แวบๆ หายไปแล้ว เห็น Enderman แวบๆ แล้วกลับไปเอาหินก่อน
กลัวใจมันไว้
อ่ะ ไอ้เก้า ถ้ามีรั้วก็ฝากวางรั้วเลยนะ เดี๋ยวกูไปเอาหินก่อน โอเค ไปเอาหินมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ ก็หินที่บ้านเรามีอยู่เยอะเลยนะฮะ ก็ อู้ หู ยาวอะไรเช่นนี้ <laughs> มันยาวมาก ยาวมาก ไม่ใช่อะไรยาวนะ ทุกคนอย่าคิดไปไกล <laughs> โอ้
ลึกละ
เอ้า อีเตอร์เหล็ก
เฮ้ยขอ
ทำไมอ่ะ อู้ ไวแสง เวลาเดินทางนี่ไม่ใช่ไม้ละ อันนี้มันปีแสงชัดๆ
ถ้าใครถึงประมาณสัก300พวกเขาจะเล่น GTV
ใช่ฮะ ถ้าผู้ติดตามถึง300เนี่ย เราจะเล่น GTA V กันนะฮะ อย่าพูดถึง300เลย 200 ยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย 150 ยังไม่ถึงเลย <laughs> เอาให้ถึงก่อนเถอะ มา ว่าจะวางเป็นจังหวะสามชาติสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้เนาะโอเคไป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 ขุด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 อย่ามัวรอช้าเราไปเล่นกันเลย
โยมผม
โอ้ <laughs> เดี๋ยว ไปอย่างนี้เลยเหรอ ของกูก็มีบรึดปึ๊ดอ้าวจมดินเลย ขอบคุณ <laughs> อ่ะ มาเชิญวางเอาตรงนี้ขุดยังอ่ะเดี๋ยวขุดพื้นให้ โอ้ไวมาก <laughs> สุดยอดไปเลยอะ
การดูของ
อะไรอะ
การดู
อะไรอะ การหายใจประสิทธิภาพพวกเหล็กมันมีหายใจด้วยเหรอ
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยพวกเหล็กไม่มีชีวิตว่ะหายใจได้
เดี๋ยว ให้เดี๋ยว
ได้ โอเคเดี๋ยวกูวางเอง ผมจะไม่ปรับไปครีเอทีฟนะเพราะว่ามันจะดูโกงเกินไป เราจะสร้างสดๆเลย มีหินอยู่ ไม่มาขุดแหว่งอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ฮะถามหน่อย มาเดี๋ยวขุดเอง อู้รัวเลย โอ้ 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 เยี่ยมไปเลยที่ขุดนี้ได้มาแพงมากนะเพราะฉะนั้น อย่าทำพังถ้าทำพังผมจะเสียดาย เสียใจมากๆเลย ย่อยสลายเลยอะ อย่าทำพังเราต้องอนุรักษ์มันไว้ เราต้องใช้เหล็กมาซ่อม โอเค เฮ้ยตรงนี้มันก็มีหินเรียบอยู่แล้วนี่หว่าเนาะ ถูกไหม ต้องใช้ที่ขุดซิลทอสใช่ไหมในการขุดเราจะได้ไม่ต้องเอามาเผา ชิลท็อกอะที่ฉีดแมงสาบอะ คนละชิลท็อก อันนี้มันซิลทอสไม่ใช่ชิลท็อก โอ้โห กลายเป็นที่ฉีดแมงสาบไปแล้ว เอ้า เหมือนมึงลืมอะไรบางอย่างนะตรงนี้ก็ ทำด้วย ฝากวางด้วยตรงเนี้ย บันไดบันไดวางบันได <laughs> บันไดโพงไปอย่างงี้
ป้าขนาดเฮ้ยก็กลัวเฮ้ย
เออ มา โอ้ แรงมาก โอ้ แรงมากเลยอ่ะ สุดยอดเลยแต่มันจะพังแล้วอ่ะ เดี๋ยวใช้ที่ขุดธรรมดาก่อนครับ เสียดาย เสียดายตังค์ นี่อย่างน้อยเราก็ถึงหมู่บ้านแล้วอ่ะถูกไหมล่ะ ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ถึงหมู่บ้านแล้ว ภารกิจเราจะเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จหรอก
การรู้ป่ะ
ฮะ
การรู้ป่ะทำไมถึงหนาวรู้ป่ะทำไมถึงหนาว
ฮะ
ว่าทำไมถึงหนาว
ทำไม
อ้าวก็จะปีใหม่แล้วไง
อ๋อ โอ้โห แต่ก่อนปีใหม่มันจะมีวันคริสต์มาสนะ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year โอ้ ถ้าใครด่าผมตอนร้องเพลงนะก็ ด่าได้ก็ด่าไปนะครับ เพราะว่าการร้องเพลงของผมนี่คือศูนย์เลย แม่งเพี้ยนเลย บางคนอาจจะด่าเอาไปร้องให้พองฟัง <laughs> ไม่เอา
อย่าไล่อ่ะ
ไอ้ก้าวร้องเพลงเป็นปะ มึงคิดว่าตัวเองร้องเพลงเพราะปะกูว่าสำหรับกู กูว่ากูร้องเพลงแม่งไม่เพราะเลย ไม่ยืนนิ่งกันนะ ฮะ อ๋อ เอาไปซ่อมก่อนดีกว่านะ ไม่ดิใช้ที่ขุดธรรมดาก่อน นี่ เป็นทางขึ้น โอเค ไอ้ก้าวมีบันไดปะเฮ้ย creeper creeper โม โอ้โหสองตัว สองตัว ไอ้ก้าว creeper นะสองตัวน่ะ จัดการให้หน่อยเร็ว โหมันเดินมาเลย มันเดินมาเลยไม่สนโลกอะไรเลยอะ มาดิครับก็มาดิครับ เหมือนหล่อไอเวน โอ้ย โอ้ <laughs> เป็นอะไรของกูเนี่ย กินแครอท โอเค กล้าไม่ช่วยกูก่อนละ เนี่ย โอเค ไม่ AFK ทำไม ฮัลโหล
เอ
ทำอะไรอยู่ How are you? ยายายา very nice. ใครทันโทรศัพท์ของเล่นนะคะก็ น่าจะเข้าใจ อ๋อตั้งเวลาเป็นตอนเช้าเหรอ มา ช่วยกัน
โอ้ยเขียวเขียวโอ้ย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 ระเบิดระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยทางพังเพราะวะน่ะ มันระเบิดโอ้โหระเบิดตรงนี้เลย ไอ้ creeper มันทำพัง creeper ทำพัง้จ่ายค่าเสียหายมาซะ
โอ ว่ามันมีอยู่
creeper บอกกูไม่มีตังค์
ดูไปดิ เนี่ย
เออ
ก่อนตอนเช้าเขาปรับขอทักษะทำรั้วก่อนนะฮะ
โอเค
ใส่เปอร์มันในที่เหนียว เวน
ดึบหมด ไอ้ก้าวหินหมด
อ่ะเฮ้ยยังมีอยู่นี่หว่า
ฝากวางต่อที
อ่ะ ไปหนึ่ง
ขอบใจ สมูทปิ้ง
นี่ไม่ได้เสกนะเนี่ยเป็นของไม่
เคปิ
บอก
นี่ถึงนี่แล้ว สุดยอดไปเลย ไอ้ก้าวอย่าลืมนะวันนี้มี2ภารกิจ ภารกิจแรกคือ ภารกิจเนี้ยเสร็จสิ้นแล้วคือทำทางเดินอะเสร็จสิ้นแล้ว แล้วคือเอ้ย creeper ภารกิจต่อไปเนี่ยคือเราจะ โอ้ ภารกิจต่อไปนี่เราจะทำบ้านให้หมู่บ้าน เราจะสร้างบ้านเพิ่มสร้างบ้านให้กับวิลเลจเจอร์ สนใจปะ หรือไม่ทำ
ไม่สนใจอ่ะ
อ้าว ก็ให้เขาประชุมกันหน่อยไง เราจะให้ทำ
ไปโลกไป
อะไร
โอ้ย
โอ้ <laughs> กินโชว์ด้วยเฮีย <sighs> ไปไหนเนี่ย ไอ้เฮียนี่เล่น Ender Pearl แต่ก็หมดหรอกแต่ก็ไม่มีใช้ไป stronghold หรอก ไม่มีใช้นั้นน่ะ
ไปตอนไหน ยายกระต่ายน้อยจะตายซะ
โอ้ไอ้เฮียแม่งโรคจิตเลย <laughs> เออ ไปเอา
ไปแล้วจ้า
เย้ภารกิจนี้เสร็จสิ้น ไอ้ก้าวเราจะทำอะไรภารกิจต่อไปนะทำอะไร
ตบมือ
ดังกว่า
ได้
ฮะ
ได้ วางดิวางอยู่
เออ
รถมีอยู่หนึ่งว่า
ไป ภารกิจนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะ
ยังไม่เสร็จเพื่อไปวางก๊อตไงไปวางก๊อต
อ๋อเหลือวางท็อต วางท็อตไปก็ปกติปะ วางท็อตมันก็ปกตินี่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอก ระวังท็อตอะบูชาเทพเจ้าท็อตเหรอ บูชาเทพเจ้า YouTube เทพเจ้า Minecraft สุดยอด เอาไปบูชาเทพเจ้าฮะเทพเจ้า YouTube ของเรานั่นเอง ใช่คนที่ทำ Google ปะ มาร์คอะไรนะมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า อ่ะใครรู้ช่วยเม้นทีนะคะว่าใครเป็นคนสร้าง Google นี้ใช่มาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือเปล่า หรือว่าคนอื่น มึงรู้จักใช่ไหมมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะ รู้จักใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูป เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะเดี๋ยวขึ้นรูปมาร์คให้ดู อ่ะดีดนิ้ว ไม่ดัง
นี่
รูปนี้แหละฮะคือรูปของเขานั่นเองนะฮะ
ไม่รู้นะ
ก็นะฮะนี่ทางเดินของเรา สุดยอดเลย นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่คือ นี่ปกคลิป นี่คือปกคลิปของวันนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นปกคลิปแล้ว ว่าแต่ใครกด F2 เมื่อกี้ ใครกดถ่ายรูปอะเมื่อกี้
นั่นแหละ
หรือมึงกด
แต่
กูน่าจะกดนั่นแหละ <laughs> เอ้าขนมปังก็มีไม่กินมากินแครอทโอ้ กินจนจะเป็นมังสวิรัติอยู่แล้วเนี่ย <sighs> โอเคนะครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ ก็ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมนะฝากไปกดติดตามช่องเก้ากันด้วยนะครับที่จริงก็ไม่ต้องไปกดติดตามก็ได้นะช่องมันไม่มีหายนะแค่